I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
สวัสดีค่ะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะหญิงนำฟอร์ดเรนเจอร์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ 4 ประตูค่ะ4คูณ2เกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับแพ็กเกจเสริมนะคะ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ 984,000 บาท แล้วก็แพ็กเกจเสริมมูลค่า 60,000 บาทนะคะ ราคารวมก็จะเป็น 144,000 บาทนะคะ ตัวเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ คันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวกำลังแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เดือนมีนาคมนี้นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย 0% 48 งวดนะคะ ลูกค้าดาวน์ 25%ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่นำรถเก่ามาเทิร์นนะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีก 30,000 บาทนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาชมกันว่าตัวชุดแต่งของคันนี้นะคะหญิงมีแต่งอะไรบ้างนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวไฟหน้าจะเป็น LED แบบ reflector นะคะ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ค่ะ มาจากโรงงาน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยยังได้ในส่วนของไฟตัดหมอก LED นะคะ มาจากโรงงานเลย คันนี้มีครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ตรงรุ่นของเขา ตรงฝากระโปรงก็จะมีอะคริลิก ติดฝากระโปรงนะคะ เขียนคำว่า Ranger สีดำหญิงเลือกใช้เป็นของศูนย์แท้เลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งด้านหน้านะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ สีดำด้านค่ะ ตัวหนังสือเนี่ยเลือกใช้เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นไฟสีขาวนะคะ รุ่นนี้เนี่ยซื้อแพ็กเกจเสริมนะคะ ได้ในส่วนของกล้องหน้ารถนะคะ มีที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุดด้วยค่ะ กันชนด้านล่างนะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นกันชน Raptor นะคะ เลือกใช้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย ตัวด้านล่างเนี่ยเขายังมีหูลากจูงด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ มีให้ถึง 2 ข้างเลยทีเดียวนะคะ ตัวแพ็กเกจเสริมนะคะ ยังได้ในส่วนของตัวเตือนกันชนด้านหน้านะคะ มีเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับตัว ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Raptor เลยนะคะ ตัวล้อเนี่ยยางจะเป็นยางเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ยางเดิมจะเป็นกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาด 18 นิ้ว แล้วก็หญิงเปลี่ยนแม็กให้ใหม่นะคะ แม็กจะเป็นมาเวลค่ะ สีดำตัดคลิปด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ แก้มข้างสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยเทากาไฟนะคะ มีช่องระบายความร้อนค่ะ ก็สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างรุ่นสปอร์ตสีเทากาไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกเป็น LED ค่ะ รุ่นมีแพ็กเกจเสริมได้กล้อง 360 องศานะคะ กระจกด้านข้างยังได้ในส่วนของตรวจจับจุดบอด แล้วก็มีตรวจจับออกจากช่องจอดด้วยนะคะสำหรับตัวแพ็กเกจเสริม ติดกันสาดให้ค่ะ หญิงเลือกใช้เป็นของศูนย์แท้ มีติดตั้งฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยรอบคันหญิงติดเป็น 80% บานหน้าเป็น 60% นะคะ มือจับนะคะ มี keyless ที่มือจับด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็มีเบ้ากันรอยเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ สีดำด้าน สติกเกอร์ด้านข้างประตูรถค่ะ ลูกค้าก็เลือกสีเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะคะ ติดเพิ่มให้ค่ะ บันไดข้างมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ตรงฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งเป็นครอบฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมให้นะคะ มีสติกเกอร์ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็รุ่นสปอร์ตที่มีแพ็กเกจเสริมนะคะ ยังได้ในส่วนของตัวดิสเบรก4ล้อนะคะ ถ้าเป็นสปอร์ตธรรมดาเนี่ยหน้าดิสหลังดำนะคะ คันนี้นะคะหลังกระบะติดตั้งเพิ่มเติมเป็น sport bar นะคะ เลือกใช้เป็นของรุ่น Wildtrak แท้เลยนะคะ สวยแบบนี้เลย สีเทาเข้มนะคะ ตัดด้วยบรอนซ์เงินแบบนี้เลย แล้วก็ตัวไฟท้ายเป็น LED นะคะ มีครอบไฟท้ายสีดำด้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ คันนี้ด้านหลังพิเศษหน่อยนะคะ โดยด้านหลังเนี่ยหญิงติดตัวฝาครอบกระบะท้าย อันนี้จะเป็นทรงใหม่ล่าสุดเลยนะ ตัวฝาครอบกระบะท้ายของเขาจะมีลักษณะนูนออกมาแบบนี้เลย ตัวหนังสือตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เลือกใช้เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถที่พิเศษนะคะ ก็ตัวกล้องนะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบฝังแบบกล้องจะเป็นกล้องแอบแบบนี้นะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะ อันนี้กล้องนี่มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็รุ่นที่มีแพ็กเกจเสริมเนี่ยยังได้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุด ตัวกันชนท้ายจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แบบนี้เลย ด้านข้างตัวรถนะคะ มีที่เหยียบขึ้นด้านข้างให้นะคะ แบบนี้เลย มีทั้งซ้ายและขวาให้เลยนะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ต มาดูภายในกันต่อเลยค่ะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง 4 ระดับเลยทีเดียวค่ะ รุ่นที่มีแพ็กเกจเสริมนะคะ ยังได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Stop and Go แล้วก็มีระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วยนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็นจอดิจิตอลสีนะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ รุ่นนี้นะคะยังได้ในส่วนของ Push Start นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำหญิงติดเพิ่มเติมให้นะ รุ่นนี้ยังไม่มีมาจากโรงงานนะคะ หญิงติดให้ทั้งซ้ายและขวาเลย ด้านล่างแผงควบคุมไฟหน้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็แพ็กเกจเสริมเนี่ยยังได้ในส่วนของเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยค่ะ เวลาติดตั้งกล้องบันทึกหน้าก็สะดวกสบายเลยเสียบตรง USB เลยได้เลยนะคะ แล้วก็จอตรงกลางค่ะ รุ่นสปอร์ตแบบแพ็กเกจเสริมเนี่ยยังอัปเกรดจอให้ด้วยนะคะ จากเดิม 10.1 นิ้ว เป็นขนาด 12 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆ จุกๆ ไปเลยเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ ตัวจอจะเป็นจอทัชสกรีนสีค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ มี Ford Pass ด้วย แล้วก็มีโทรออกฉุกเฉินด้วย มีเชื่อมต่อบลูทูธด้วยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างมีช่องชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายด้วย เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมด แล้วก็รุ่นที่มีแพ็กเกจเสริมเนี่ยยังได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้ามาด้วยนะคะ ตัวแพ็กเกจเสริมนะคะ ยังได้ในส่วนของระบบควบคุมรถหลังจากการชนค่ะ มีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ มีระบบเตือนช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางนะคะ มีระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง แล้วก็ยังมีระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรุ่น rare item เลยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะ ตอนนี้ของมีน้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยรีบโทรหาหญิงด่วนเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงค่ะ 087-679-5969 นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตแบบแพ็กเกจเสริมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ